รีวิวสลิงผ้าใบประกอบชุดยกแบบหนึ่งขานะคะ ที่เรียกว่าประกอบชุดยกเนื่องจากว่าในชุดนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ข้างบนแบบนี้เราเรียกว่าห่วงเหล็กวงรีหรือห่วงเหล็ก master link นะคะ เส้นนี้คือสลิงโพลีเอสเตอร์ซึ่งสามารถกำหนดความยาวได้นะคะ ห้าสิบ เซนหนึ่งเมตร หรือว่ายาวมากกว่านี้สามารถกำหนดได้ แล้วถ้าเป็นสายกี่ตันเราก็ใส่ตะขอตามนั้นนะคะ เส้นนี้นะคะ สอง ตัน ตะขอที่ใช้ก็จะเป็นตะขอ สอง ตันนะคะ ตะขอที่ดีนะคะ ควรจะมีปั๊มบอกขนาดด้วยนะคะ อย่างเช่นตะขอตัวนี้ขนาดเจ็ดทับแปดนะคะ รับน้ำหนักได้ที่ สอง ตันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ตะขอที่เล็กกว่าตรงนี้มันจะมีการเบียดกัน แล้วเวลาใช้งานบ่อยๆ มันก็จะขาดง่ายนะคะ แต่ถ้าใช้ตะขอที่ใหญ่กว่าก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แล้วข้อที่ควรระวังนะคะ คือ safety rack ตัวนี้นะคะ มันตรวจสอบนะคะ เพราะว่าถ้าท่านดันใช้งานบ่อยๆนะคะ อาจจะหลุดได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดแล้วไม่มี safety rack จปจะไม่ให้ท่านใช้งานนะคะ แบบนี้เรียกสลิงผ้าใบประกอบชุดยกแบบหนึ่งขา ขนาดรับน้ำหนักนะคะ หนึ่ง ตัน สอง ตัน สาม ตัน สี่ ตัน ห้า ตัน เลือกได้หมดเลยค่ะ ว่าต้องการขนาดไหน ใช้แบบนี้เพื่อที่ว่าทำงานได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานด้วยค่ะ ฝากไว้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจแล้วก็บันทึกไว้เป็นรายการโปรดเพื่อที่ว่าคุณจะได้ย้อนกลับมาดูได้นะคะ